สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ มื้อนี้เดี๋ยวบ่าวน้อยสิมาหมักซี้นหมูนะครับมื้อนี้เดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิย่างหมูนะครับ สูตรบ่าวน้อยเด้อมื้อนี้ รอบแล้วเป็นเลือดแปลงพานพุทธไปแล้วนะครับมื้อนี้สูตรหมักหมูบ่าวน้อยนะครับ เอามีรสดีเด้อพี่น้อง ใส่รสดีเข้าไปครับ อันนี้เป็นซอสหวานนะครับนี่ ซีอิ๊วดำนะครับ ซอสหวานเด้อพี่น้องเด้อ ใส่เลยครับ อย่างนี้ พริกป่นเด้อพี่น้อง สูตรนี้พี่น้องไปลองเฮ็ดกินเบิ่งนะครับ เผ็ดเผ็ดหวานนะครับ อันนี้พริกป่นเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ อันนี้ผงชูรสครับ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยแซ่บหน่อยพี่น้อง ใส่ไปเลยครับ
น้องมาร์ทให้เอารถชิ่งไปบางท่าน
อันนี้เป็นน้ำมันหอยเด้อพี่น้อง อันนี้น้ำมันหอยครับ ใส่เข้าไปพี่น้อง ซีอิ๊วขาวเด้อพี่น้องเด้อ ท่านใดสิเป็นสปอนเซอร์ก็ติดต่อมานะครับ <laughs> ไม่เห็นจ้ะ นี่ครับ
กระเพาะกระเพาะพี่อาร์ตได้ปั่น
น้ำมันหอยครับพี่น้อง ใส่เข้าไปครับ
ได้ใหญ่ต้มแล้ว
อันนี้น้ำตาลพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ น้ำตาลทรายครับ
โอ้ กูกะไข่เป็ดออกมาแล้ว
ครับน้ำตาลพี่น้อง น้ำตาลทรายนะครับ เดี๋ยวเราสิมาคั่นคลุกเข้าใส่กันเด้อพี่น้องเด้อ สูตรหมักสูตรนี้แซ่บครับ ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ยังไงก็มักคลิปนี้ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวน้อยเอาสูตรหมักหมูมาแจกกันครับ พี่ หาในเบิ่งพี่ นี่เด้อ เดี๋ยวให้เจ๊ปุ้ยซิมเบิ่ง เจ๊ปุ้ยซิมให้ ซิมให้น้อง ซิมให้น้องเนี่ย นี่นะครับพี่น้องบ่าวน้อยได้เอามาย่างนะครับ หลังจากที่ย่างครับพี่น้อง หลังจากที่เฮาหมักนะครับ ปล่อยทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงก็ได้นะครับ มันเข้า ในเนื้อแล้ว เป็นผงปรุงรสเป็นเครื่องหมักนะครับ จึงใดผู้ใดมักก็ลองไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อสูตรนี้ครับ เผ็ดหวานมันครับ เนื้อหมูนะครับอันนี้เป็นหางมันนะครับ พี่น้อง เขาเอามาแบบหมูเป็นโตเลยนะครับเฮ็ดกินแบบเป็นโตเลยพี่น้อง ขอบคุณนะครับ เพชรฆาตห้วยบางผ่านเบิ่มเพิ่งกำลังล่างเตียงอยู่ครับเพราะว่าเขาเฮ็ดไปแล้วโตนึงนะครับ พี่น้องหัน เอามาเฮ็ดแบ่งกันกินเด้อพี่น้องเด้อ มันเป็น หมูเพิ่นคัดออกครับ เพชรฆาตห้วยบาง ผ่านเบิ่มสวัสดี FC นะครับ สวัสดีครับครับผม อันนี้พี่เบิ้มของเรานะครับพานเบิ้มเพชรฆาตห้วยบางครับ ไปนะครับ นี่นะครับบรรยากาศ
ได้หลายก็คุณจะหายหรอ
ว่าหมูเฮาเฮ็ดแบ่งพูดกันนะครับ แบ่ง กันแล้วใส่ถุงแม่ครัวเพิ่นกำลังเก็บเนื้อหมูใส่ถุงครับ
แซ่บหลายนะคะเด้อ
เนื้อครับ
แซ่บหลายนะคะเด้อ
อ๋อเจ๊ปุ้ยแซ่บหลายบ่ครับพี่น้อง
ตับตับไม่หยังเนาะบัดนี้
อ๋อพ่อใหญ่บุญก็มาครับพี่น้อง สมาชิกยิ้มอีสานของเฮาหลายนะครับ บรรยากาศในป่าอย่างในสวนยางครับ
ไปน้ำมาได้เนี่ย มื้อนี้ได้แล้วเด้อค่ะได้พูดหนึ่งค่ะ
เจ๊ปุ้ยได้แล้วพูดหนึ่งครับ ได้ไปแล้วหนึ่งถุง
พูดละ120ค่ะพูดละ120
เจ้าเว่าอีหลีนะเว่าให้พี่น้องฟัง แม่นพูดละ120อยู่บ่
อันนี้พูดละ410 บาทเด้อค่ะเด้อ
400ครับ410 บาท
400ค่ะนี่
ได้ประมาณ
ได้ยุ6 โล
4-5-6 โลนะครับ
นักค่ะนัก
ครับผม เด้อพี่น้อง อันนี้ ย่างกำลังเนื้อกำลัง ใกล้จะสุกเหลืองแล้วนะครับเหลืองใกล้จะสุกแล้ว ไฟเฮาก็รู้สึกว่าจะแห้งไปนะครับ มันเกือบจะไหม้แล้ว ตอนนี้พี่ออกกำลังย่างอยู่นะครับ แม่ครัวของเฮาครับพี่น้อง ใกล้จะสุกแล้วพี่น้อง ใกล้จะได้ซิมแล้วครับ โอ้โหเป็น หนังสามชั้นนะครับพี่น้องโอ้โหหูครับ ครบหมดทุกอย่างนะครับทั้งหัว ทั้งหูทั้งหัวแล้วก็ลิ้นนะครับนี่ อันนี้ลิ้นนะครับแล้วก็หางนะครับแล้วก็ลิ้นนะครับสุดยอดนะครับพี่น้อง ย่างมานี่ สุกแล้วป่ะครับแม่ครัว
หางเลยสุกแล้วค่ะ
สุกแล้ว ฝากพี่น้องกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้นะ พี่ออกอะเยกไอบ่
ของคุณลุง
โอ้สุกเหลืองกันเลยครับพี่น้อง สวยมากครับ
ของยายปุ้ย
โอ้โหพี่น้อง ไก่ เอาละครับนี่นะครับ เอาปลาซอยเห็นจังเลยนะครับนี่
อุ้ยมากอยู่ไหม
หางมันนะครับพี่น้องนี่ ปลาขอจังเลยนะครับ เดี๋ยวซิมให้พี่น้องมึงกัน
เอาจะหลังเดี๋ยวที่
โอ้โหนะครับนี่สูตรหมักหมูบ่าวน้อยนะครับพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจะโอ้โหควันยังออกกันเลยพี่น้องเด้อ เบิ่งกันนะครับ
เอาไปเอ็กแค่
ให้ท่านเบิ่งซิมให้เบิ่งครับ โอ้โหเป็นยังไงครับ โอ้โหสุดยอดเด้อพี่น้องเด้อ ท่านใด บ่เคยกินสูตรนี่เดี๋ยวไปลองหมักชิมมึงนะครับ โอ้โหใส่น้ำจิ้มพร้อม
บ่ต้องกิน
โอ้โหครับ
นุ่มนุ่ม
อาวุธนะ ไปเอาน้ำมาให้ไอ้บุญ
เอาครับ ผ่านบุตร เดี๋ยวบ่าวน้อยชิมกันเด้อพี่น้องเด้อ
บ่มีน้ำจิ้มบ่เคยเฮ็ดอยู่
โอ้ครับเดี๋ยวซอยหอมใส่
น้ำนี่
อันนี้ใส่บีบ่ผ่านบุตรนี่
ยัง
ยังบ่ทันได้ใส่บีเห็นบ่
ต้องให้มันเย็นก่อน
เอาไม่เอาน้ำสม
เดี๋ยวให้ลองชิมมันกันเด้อเดี๋ยวบ่าวน้อยชิมมันกันนะครับเด้อพี่น้องเด้อ
คนๆได้ไหม
เอาคนๆครับ
เออของชูรสอยู่นี่หลายเด้อ
หือสุดยอดเลย โอ้โหครับสุดยอด
มีน้ำเย็นน้ำเย็นก็ได้ใส่น้ำร้อน
อืม
น้ำมัน
สุดยอดพี่น้องสุดยอด
ขวดหนึ่ง น้ำมัน
เอาละครับ นี่ครับ เนื้อย่างสูตรบ่าวน้อยนะครับ เป็น สูตรย่างนะครับพี่น้องเด้อ เนื้อย่าง เนื้อย่างนะครับเด้อ
เสร็จแล้วค่ะตั้งนานแล้ว
เอาเลยครับพี่น้องบาดนี้ ออกไปไลฟ์ตะแกรงแล้วนะครับออกไปไลฟ์อัน ชุดแล้ว กับ สูตรย่างหมูบ่าวน้อยนะครับ ไฟแดงกำเลยนะครับพี่น้อง อยากชิมกับไปลองเฮ็ดกินเบิ่งนะครับเด้อ ได้ก็ฝากพี่น้อง ไว้เพียงแค่นี้นะครับคลิปสูตรหมักหมูบ่าวน้อยนะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยครับพี่น้องเด้อฝากพี่น้องไว้ ความครับ จังไดกับบ่าวน้อยก็ขอขอบคุณครับ สูตรหมักหมูบ่าวน้อยนะครับ สุดยอด